สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ บ่าวเมืองเลยไปตกเบ็ดมามื้อนี้ครับ บ่ได้เอาขากล้องไปนำเลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ปลาลาด ปลากระทิงครับ เนี่ยครับ หมานบ่พี่น้อง เฮ็ดแนวกินดีครับ เดี๋ยวบ่าวเมืองเลยสิเอาเบ็ดออกก่อน บ่ได้เอาเบ็ดออกเทื่อครับ ไปตกเขื่อนน้ำเลยมาครับ เดี๋ยวมื้อหน้าถ่ายให้เบิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องไปนำพี่น้อง ปลากระทิงที่ตัวงามๆ เลยครับ มื้ออื่นบ่าวเมืองเลยไปอีกไหมอยู่ เอาเบ็ดออกก่อนนะ เบ็ดหวานเลยเอาออก เป็นจั่งใดกินดีพี่น้อง ปลาลาดครับ คือปลากระทิงนั่นแหละครับ ทางบ้านเอิ้นปลาลาด เป็นจั่งกินดีครับ งามดีจัง ไส้เบี้ยไส้เดือนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวเมืองเลยถ่ายให้เบิ่งครับ ไปสวยๆ พี่น้อง บ่ายโมง พาแม่บ้านไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ออกไปครับ นี่ครับ เสียดายจังพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาคลิปไป
แม่สิหมกเซ็บๆ มื้อเช้าอะ
จ่ายที่หมกสุกกินมาท่านครับ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามีเวลาบ่าวเมืองเลย
แม่สิหมก
กินให้เบิ่งด้วยครับ
บ่ค่อยดี เดี๋ยวป้าก็บ่กิน ของนี่เขาได้กินเพิ่นเด้ ของ
โอ้ กินเลิกจังพี่น้องเลย ตามขอรีบเลยครับ
เอาตัวใหญ่ไว้หมกมื้อเช้า หมกใส่ผักชี
ที่ตัวงามๆ ครับ ปลากดให้บ่ฮึ ค่อยไปตกปลากดนั่นแหละครับ เอาเงี้ยไส้เดือนไป พอได้แล้วแรงอยู่ครับ ปกติแล้วมาอยู่บ้านก็ได้หากิน ตัวงามครับ ได้สั่งแล้วได้โล 2 ขีดครับ ตัวงามกันนะ มาเด้อครับ เอฟซี อยู่ครับ ยังนอกยังนา มีผู้ใดกินอยู่บ่ครับ นี่ละสุดยอดปลาแล้วครับเนี่ย เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวขนั้นบ่าวเลย เดี๋ยวบ่าวเลยต้มยำให้เบิ่งด้วยครับ ใส่ใบมะขามครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต้มยำด้วยครับ ให้บ่าวเลยอันนี้ก่อนครับ ถ้ารอเบิ่งตอนต้มยำด้วยครับเด้อ พี่น้องมาเบิ่ง เนี่ยครับ ฟดบัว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 อยู่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ต้มบ่หลายครับ ที่ให้พี่น้อง โอ้ ฟดบัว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 เลย ต้มเปียๆ ว่าซั่นยายว่า จั่งซี้ครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านี้ เดี๋ยวบ่าวเลยไปตกแล้วอีท้ายเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้เอากล้องไปนำครับ ไว้ไปตกปลากดหั่นล่ะ เลยได้แต่ปลาลาดหรือว่าปลากระทิงมาครับ นะครับ โอ้ หอมจังครับ เอาอย่างใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวเมืองเลยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ